แหนมเนื้อก็แซ่บ แซ่บ อันนี้มีลูกโดด อันนี้ลูกโดดนี่ใส่ครึ่งห่อ ครึ่งหน่วย สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วนะคะกับช่องแม่รถค่ะ กินหยังล่ะมื้อนี้ กินบักพริกกับกระเทียม <laughs> บ่แม่นค่ะ นี่ค่ะ แหนมค่ะทุกคน แหนมมัน แหนมจิ๋ว แหนมห่อ ของฝากจากลำปางนะคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อแม่แอน ที่เอามาฝากจากลำปางพุ้นเด้นี่ แอบซิมไปแล้วสองห่อค่ะ มีแหนมเนื้อกับแหนมหมูเนาะ ขออนุญาตวางก่อน ขออนุญาตวางจักคราวก่อนนะคะ แซ่บอยู่ แหนมจิ๋ว แหนมลำปาง ห่อพอดีพอดีค่ะ มาเนี่ย ห่อพอดีกินเลย แกะออกมากะพอดี <laughs> พอดี พอดีกินเลย เนี่ยค่ะ อันนี้หมูนะคะ อันนี้เนื้อ ถ่ายรูปนะคะ แกะก่อนเนาะ ขออนุญาตแกะก่อนเด้อ แกะให้เบิ่งเลย เนี่ย ห่อละคำ เพิ่นสิมีแบบลูกโดดให้นำเด้ มีลูกโดดให้ด้วย อันนี้แหนมเนื้อ สีแดงนี่คือแหนมเนื้อ คนกินโปมก็ประมาณห่อละคำนี่แหละค่ะ แกะก่อนสามห่อเนาะ อ่ะ สี่ห่อแล้วกัน กินเบิดบ่เบิดค่อยว่ากันนะคะ กินข้าวกับแหนม กับแกล้มก็ได้ แซ่บ มาค่ะ วันที่นี่ อันนี้กระเทียม กระเทียมกินกับ มาค่ะ มากินแซ่บๆ นำกันวันที่นี่ มาเด้อค่ะเด้อ สุผู้สุคน มากินแซ่บๆ นำกัน ซื้อข้าวเหนียวติดมือมาหนึ่งกระสอบ เอาวางมานี่ มาค่ะ มีลูกโดดด้วย เนี่ย มีลูกโดดให้นำแหม เลิศอยู่เด้ เข้าท่า มาค่ะ แซ่บ เพิ่นเอามาฝากหลายมื้อละ <coughs> บักพริกเขาขอ <coughs> เอามาฝากหลายวันแล้ว เราจะไปหาบักพริกได้ ตามหาลูกโดด พริกหวาน มันก็บ่ได้หวานนะคะ แซ่บเด้อ เสียงพัดลมมันเป็นหยังเนาะ ข้างบนรถน่ะ เป็นหอนะคะ เป็นหอหมดเลย ถ้าลางมื้อมีฮอดเสียงโขลกน้ำพริกเด้ หัว อันนี้แหนมเนื้อบัดนี้ แหนมเนื้อ แหนมเนื้อก็แซ่บ แซ่บ อันนี้มีลูกโดด อันนี้ลูกโดดนี่ ใส่ครึ่งห่อ ครึ่งหน่วย ไปได้พริกสวนมา พริกกะเหรี่ยง ตลาดนัด จั่งซี้มันบ่เผ็ดเลยค่ะ อย่างเงี้ย อันนี้มันคือหน่วยอ่อน มันก็สิบ่เผ็ดแฮง ถ้าเป็นหน่วยแก่นะ โอ้ย เผ็ดตายบ่เอาเรื่องเลยค่ะ ใจมาทางเนื้อมากกว่า มักเนื้อ แหนมลำปาง แซ่บค่ะ เผ็ดกระเทียมหลายกว่า คำสุดท้าย